สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันในช่องอาลี108อาชีพนะคะ เราพาทุกคนมา แยกต้นบอนสีนะคะ กระถางค่อนข้างเก่าแล้วเราซื้อมานานแล้วนะคะ ไม่มีเวลาแยกนะคะ แล้วก็จะผ่าหัวเขาด้วยนะคะ อันนี้คือบอนสีทับทิมแดง ทับทิมเม็ดแดงหรือว่า บางคนก็เรียกทับทิมสยามเนาะ แล้วแต่จะเรียกนะคะ อันนี้เราเรียกว่าทับทิมแดง ทับทิมเม็ดแดงนี่ค่ะ นี่ตอนใบเล็กๆเขาก็จะอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ทับทิมเม็ดแดง จะคล้ายๆทับทิมเม็ดชมพูเนาะ แต่คนละสีกัน สะดือจะแดงเข้มแบบนี้เลยนะคะ กระดูกแดง แล้วก็มีเม็ด ละเลื่อแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีแดงเล็กๆๆๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ทับทิมเม็ดแดง เวลาเขากัดสีเต็มที่จะสวยมากเลยนะคะ เวลาใบเขาออกมาใหม่ๆก็จะออกเป็นเหลืองๆแบบนี้นะคะ พอนานๆไปก็จะเขียวแดงอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทับทิมเม็ดแดง วันนี้ต้นเขาค่อนข้างจะ มีลูกเยอะนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างใหญ่เราก็จะมาดูต้นเล็กๆเขาเอาต้นเล็กๆเขาออก แล้วก็ต้นใหญ่ๆเราก็จะทำแม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆอลิตัดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทับทิมเม็ดแดง เนี่ยตอนที่เขาเด็กๆเราก็จะมองไม่ค่อยออกนะเพื่อนๆนะ ใบก็จะเหมือนกัน ใบเหมือนชายชนอยู่นะเนี่ย หัวประมาณนี้เนาะ ทับทิมเม็ดแดง ทับทิมแดง ทับทิมสยาม อันนี้ก็จะล้างดินก่อนนะคะ อู้หัวใหญ่มากเลยต้นนี้ อลิก็ได้ล้างแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห หัวใหญ่มากเลยค่ะ ทับทิมเม็ดแดง โอ้ถ้าชายชนหัวใหญ่แบบนี้คงจะดีนะ
มันเป็นกอนะ
<laughs> ถ้าชายชนหัวใหญ่ขนาดนี้ก็คงจะ
อันนี้รุดออกมา
โอ้โห รวยไปเลย
อันนี้น้ำนี่ติดเลยนะ
โอ้อลิทำหลุดนะคะเพื่อนๆ อลิทำหัวหลุดตรงนี้นะคะ ไม่รู้จะติดไหม
ติด
เนี่ยเหลือเนื้ออยู่นิดนึง น่าจะติด เนี่ยค่ะ ลองปลูกลงไปดูนะพี่นะ ติดก็ติดไม่เป็นไร
ติดอะไรอย่างนั้นก็ได้
เดี๋ยวแยกหัวออกก่อน
ตอนนี้เขาเลี้ยงหน้าอะไรกันนะ
ก่อนนี้เราซื้อมาจากไหนล่ะพี่
ที่น้ำเปอร์
ฮะ
น้ำเปอร์
ของใครอะ
เพียนตอนนี้ดำ
นะคะเพื่อนๆก่อนนี้ซื้อมานานแล้วนะ ตอนนี้แต่ไม่มีเวลาได้ทำสักทีเลยชมพูเม็ดแดง
แยกได้เลย
แยกได้เยอะเลยนะคะเนี่ย ชมพูเม็ดแดง
เนี่ย
เอาไว้ขายต้นละ100
มันแตกกันดีตอนเลย
ต้นยาวมากเลย กระถางเล็กๆใส่เลยพี่ คันเนี่ย มีไข่ด้วยนะคะ มีเขี้ยว ดูขนาดหัวเล็กยังมีเขี้ยวเลยนะคะเพื่อนๆ ขนาดหัวเล็กยังมีเขี้ยวเลยเนี่ย เขี้ยวเยอะมาก ออกมั่วซะหมดเลยนะพี่นะ
อืม
เขาออกมั่วมากเลยเพื่อนๆจากหัวใหญ่ๆอ่ะเขาแบบแทงซ้ายแทงขวาแทงหน้าแทงหลัง ออกแบบ เยอะมากนู่นน่ะพี่ดูเขี้ยวสิด
เดินู
นะ
เดิน
ดูเขี้ยวสิ เนี่ยเพื่อนๆบอนชนิดอื่นก็เหมือนกันนะคะถ้าสมมติเราไม่แยกถ้าเราไม่แยกเขาอะถ้าเราไม่ผ่าเขี้ยวอะเขาก็จะแตกแบบเนี้ย ถ้าสมมติว่าชายชนของเราเราไม่ผ่าพี่
อืม
ชายชนเราไม่ต้องปล่อยให้ผ่าก็ได้นะปล่อยให้มันขึ้นมาแบบเนี้ยเสร็จแล้วเราก็ค่อยแยกแบบนี้นะพี่นะ
อืม เนี่ย อืม
ง่ายดีนะ
เนี่ยนะโอกาสมันตายหน่อยมันเนี่ย
โอกาสติดเยอะนะโอกาสตายน้อยถ้าเราทำแบบนี้นะ เพราะว่าชายชนค่อนข้างมีราคาแพงนะคะเพราะว่าเราก็ไม่กล้าผ่าเนาะกลัวจะเสียหายเดี๋ยวเราจะลองให้เขาเป็นแบบนี้รอให้ชายชนเป็นแบบนี้แล้วเราก็ค่อยมาแยกเอาแบบนี้นะคะ มาแยกหัวออก
เปล่าวะนะ
ผ่าไปเลย ขึ้นไปอีก ระวังเขี้ยว ไม่ผ่าทางนู้นนะพี่แต่เดี๋ยวมันหักทางนู้นปัดทางนู้นก่อน
อืม
นั่นแหละน้องให้พี่ปัดเห็นไหม
อืม
นี่โหไอ้สองหัวใหญ่เลยเพื่อนๆดูสิ
เราดูนะ
พี่ทำไมเนื้อเขาแบบนี้ เด้งดึงจังเนื้อ
ฮักแล้วเกี่ยว
<laughs> ฮะ
ฮัก
ไหน อายาเขี้ยวนี่หัก
เออไม่เบอร์
หมดติดเลยนี่
ฮะติดติดอะไร ส่งผลนั้น
อันนี้ได้มาจากพี่สาวหน้าอำเภอเนาะ ไม่รู้ชื่ออะไรแหละ โอ้นี่พี่ไปตัดเข็มนี่มีด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้เพื่อน เขี้ยวเยอะมาก
มันไป
อันนี้ก็เขี้ยวเยอะมาก พอแล้ว
วางกูต้นมั้ง
นี่เพื่อนดูสิ เขี้ยวเยอะมาก อันนั้น3ต้นนู้นเอาไปทำแม่พันธุ์นะคะ3ต้นนู้นเอาไว้ทำแม่พันธุ์3ต้นนั้นนะคะเอาไว้ทำแม่พันธุ์ อันนี้เราจะเลี้ยงแล้วรอจำหน่ายนะคะ แต่ก็คงจะใช้เวลาอีกนานหลายเดือนเหมือนกันนะคะกว่าเขาจะแข็งแรงเนาะ บอกไว้ก่อนนะคะอันนี้เป็นการผ่าครั้งที่5ของอาลีนะคะ ก่อนหน้านี้เราผ่าอะไรไปแล้วพี่ หาทับทิมชมพูไก่สุดสงวน แล้วก็ถุงเงินถุงทอง3ครั้งแล้วเนาะแล้วก็ลูกไม้ป่ากันดำ4ครั้ง แล้วก็อันนี้นะคะเป็นครั้งที่5ที่อลิ มาผ่าหัวนะคะ ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่า ทับทิม ชมพูไก่สุดสงวน แล้วก็ถุงเงินถุงทองของเราติดดีมากเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็รอการอัปเดตนะคะเพื่อนๆว่า ต้นทับทิมแดงหรือทับทิมสยามของเราจะแตกติดดีขนาดไหนนะคะ แต่ว่า พี่ๆที่ทำไปแล้วนะคะ พี่ๆก็คือไก่สุดสงวนแล้วก็ทับทิมแดงแล้วก็ถุงเงินถุงทองนะคะ ตอนนี้แตกติดดีมากเลยค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นมือใหม่นะคะ มือใหม่แล้วก็เราก็ได้เรียนรู้มาจาก YouTube เหมือนกันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ จากพี่ๆช่องใหญ่ๆเขาเนาะ แล้วก็เรียนรู้มาแล้วก็เอามาหัดทำนะคะ เพราะปกติแล้วอาลีก็จะทำต้นไม้ใหญ่ซะเป็นส่วนมากนะคะ อย่างเช่นต้นจิกต้นกระโดน ต้น เสม็ดแดงหรือว่าขุดล้อมหมากฟอกเทล ก็ต้นโมกต้นอะไรแบบนี้อาลีจะถนัดนะคะ พวกเสียบยอดตอนกิ่งอาลีจะเก่งนะคะ เรื่องนั้น แต่ว่าบอนสีนี้คืออาลีทำเพราะว่าดิฉันชอบนะคะ ดิฉันชอบแล้วก็อาลีก็เลยต้อง ทำให้ดิฉันนะคะ แล้วเพราะว่าดิฉันอยากจะทำนะคะเพื่อนๆ ดิฉันนั้นเป็นคนที่ชอบบอนมานานแล้วนะคะ แต่ว่าอาลีไม่ค่อยให้ทำนะคะ พอมีกระแสอาลีก็เลยยอมให้ทำนะคะ ตอนนี้อาลีก็ซื้อให้ดิฉันหลายต้นแล้วนะคะ เราก็มีบอนสีใน การปกครอง <laughs> บอนสีที่เราซื้อมาเลี้ยงก็ถือว่า หลายสายพันธุ์แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็มีเก็บสะสมแล้วก็ ยังไม่มีจำหน่ายนะคะเพื่อนๆ เพราะเราก็เพิ่งมาเล่นบอนสีได้ช่วงที่ว่ามีกระแสนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ น่าจะรอปีหน้านะคะ กลางๆปีหน้าก็น่าจะได้แบ่งขายนะคะเพื่อนๆทับทิมเม็ดแดงของเราก็ได้แยก ต้น หัวเล็กๆออกมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีแม่พันธุ์3ต้นนะคะ ที่เราจะเก็บไว้เราไม่ขาย อันนี้เราก็จะเลี้ยงไว้ขายนะคะ อาลีก็จะมาใส่กระถางค่ะ กระถางของอาลีก็มีดินมีแกลบมีขุยมะพร้าวค่ะเพื่อนๆ สูตรดินนี้ดีมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำใช้กันนะคะ ทับทิม เม็ดแดงหรือว่าทับทิมสยามของเรานะคะ เดี๋ยวดิฉันไปหาไม้มาค้ำก่อน นี่ค่ะเราก็ได้ใส่กระถางเรียบร้อยเลยนะคะ ทับทิมเม็ดแดงของเรา หรือทับทิมสยามนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ นี่ เราก็แยกต้นได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ 2 2 4 6 8 10ได้ต้นเล็ก10ต้นนะคะ ได้ต้นเล็ก10ต้นพอดีเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ ต้นเล็กเขาก็น่ารักนะคะนี่ค่ะต้นเล็ก เวลากัดสีเต็มที่ก็จะสวยนะคะ นี่นะคะ ต้นเล็กของเขาได้10ต้น แล้วก็แม่พันธุ์ของเราได้3ต้นค่ะ เราแยกจากกอเดียวนะคะ เพื่อนๆเมื่อกี้นี้ แล้วก็ได้ที่เป็นหัวเขี้ยวอีกเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ หลังจากเราผึ่งแดดไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ทับทิมเม็ดแดงหรือทับทิมสยามของเรา ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เคี่ยวกัน
อาลีก็จะใส่ในกระมังที่เป็นดินแกลบขุยมะพร้าวนะคะ ค่อนข้างชื้นแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตก
ก็ต้องได้เล็กน้อย
เนี่ยดินก็จะแฉะๆด้วยนะคะที่บ้านเรา เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ วางง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เราค่อนข้างได้เยอะนะคะ ทับทิม เม็ดแดง เราอาจจะไม่ได้ขายตามกระแสทันกระแสนะคะเพื่อนๆกระแสบอน เดี๋ยวก็เงียบไปเนาะคนที่เล่นตามกระแสแต่คือเราทำต้นไม้อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นความชอบของดิฉันอยู่แล้ว ต่อไปดิฉันก็จะ เมื่อก่อนตอนที่บอนสียังดังไม่มากนะคะ ดิฉันก็มีสะสมอยู่ 2-3 พันนะคะ นารายณ์เรืองภพแล้วก็ฮกหลงนะพี่นะ แล้วก็เป็นบอนธรรมดาค่ะดิฉันก็มีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้นะคะ พอมีกระแสดิฉันก็ไปหามาได้หลายพันเลยค่ะ แล้วก็เอามาทำไว้แบบนี้ ต่อไปเราก็ไม่ได้คิดว่าจะขายให้ทันกระแสอะไรนะคะ เราก็คิดว่าต่อไปเราก็ขายต้นไม้อยู่แล้วนะคะ โอกาสหน้าเราอาจจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปขายที่ตลาดนัดนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็จะขาย ตลาดนัดวันอาทิตย์ที่สงขลานะคะ ตลาดนัดทางรถไฟที่สงขลานะพี่นะ เดี๋ยวถ้าแบบเรามีเยอะๆแล้วเราจะไปขายที่ตลาดนัดกัน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันด้วย ว่าบรรยากาศตลาดนัดที่สงขลาเป็นยังไงนะคะ แต่ช่วงนี้ เป็นช่วงโควิดนะคะ ดิฉันก็จะไม่ค่อยได้ออกตลาดเท่าไหร่ ออกไปขายของก็ไม่ได้ไปนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะพาต้นไม้ใหญ่ๆไปขายเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ที่เราทำไว้ พวกสมุนไพร พวกย่านาง หรือว่า ต้นจิกต้นกระโดนที่เป็นต้นไม้ ต้นเสม็ดแดงอะไรแบบนี้ดิฉันก็จะพาไปขาย ต้นข่อยต้นโมกนะพี่นะ เราจะไปขายกันที่ตลาดสงขลานะคะ เมื่อก่อนนี้ พอหลังๆเราไม่ค่อยได้ทำแล้วนะคะ เรามาทำของเก่านะคะ เพื่อนๆก็หยุดต้นไม้ไปประมาณ 2-3 ปีแล้วไม่ค่อยได้ขาย เนี่ยค่ะ หลังจากนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็จะเอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ไม่ให้โดนฝนนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเขาค่อนข้างชื้นแล้วนะคะ จะไม่รดน้ำจะไปตั้งในที่ร่ม โดยที่ไม่ปิดพลาสติกไม่คลุมอะไรเลยนะคะ เอาไปตั้งไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมานะคะ จากประสบการณ์ที่เราเคยทำมาก็แตกดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้อาลีและดิฉันด้วยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>